ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน มันเป็นต้นไม้โบราณที่มีอายุกว่า100ปี ในของมันหนาแน่น และมีเงาที่หนาวเย็นในยามบ่าย ชาวบ้านทุกคนต่างรู้กันดีว่า ต้นไม้นี้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ รอดูแลรักษามันอย่างดี เพราะพวกเขาเชื่อว่ามีหญิงชราลึกลับที่พักอาศัยอยู่ใต้รากขนาดใหญ่ของต้นไม้ทุกค่ำคืน หญิงชราจะออกมาเดินไปยังไรนา เก็บเกี่ยวผักและผลไม้ที่ชาวบ้านทิ้งไว้ให้เธอ ไม่พูดจาแต่ทุกคนรู้สึกถึงการมีอยู่ของเธอในหมู่บ้าน เธอมีผมยาวขาวโพลนสวมใส่ผ้าถุงเก่าๆ และมีดวงตาที่แสดงถึงความเจ็บปวดและความเหงา บางครั้งถ้ามีใครรบกวนเธอหลายคนบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงหัวเราะอ่อนๆที่ดังก้องในกลางคืน แม้ในวันที่มีพายุใหญ่ก็มักจะมีเสียงลดเสียงของเธอคอยข่มขู่ทำให้ทุกคนกลัวที่จะอยู่ใกล้คืนหนึ่ง ขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาหาอาหารกลางคืน เธอเห็นหญิงชรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอหวาดกลัว แต่ก็อยากรู้ว่าเธอทำอะไรอยู่ จึงคอยเข้าไปใกล้ใต้ เมื่อเห็นชัดเจน หญิงชราหันมาพร้อม กับรอยยิ้มที่น่ากลัวและชี้ไปที่เงาของต้นไม้พลันนั่นเอง เธอกลับรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกตีเข้าที่หน้าอกหญิงชราบอกว่า ถ้าอยากรู้ความจริงต้องกล้ารับฟัง หญิงสาวรู้สึกว่าไม่สามารถขยับตัวได้ และตกอยู่ในภวังค์ของหญิงชาว เสียงหัวเราะดังก้องรอบตัว และก่อนที่จะรู้ตัว เธอก็พบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่กลางวงกลมของวิญญาณที่ไม่สามารถหลุดออกจากได้ หญิงชรานั้นไม่เพียงแค่ดูแลต้นไม้ แต่เธอยังเป็นผู้รักษาความลับที่ว่า ต้นไม้ใหญ่ เป็นที่อยู่ของวิญญาณผู้ที่จบชีวิตด้วยความทุกข์ ในที่สุดเมื่อรุ่งเช้ามา ชาวบ้านพบหญิงสาวนอนอยู่ใต้ต้นไม้นั้น จิตใจของเธอแทบแตกสลาย ไม่มีใครสามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทุกคนรู้ดีว่าไม่ควรเข้าใกล้และรบกวนหญิงชรา ผู้ที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีชีวิต และความเงียบสงบกลายเป็นคำสาปที่ฝังลึกในใจของชาวบ้านตลอดไป